สวัสดีครับ พบกับผมไทเมอร์กับช่อง TIME กระแส สวัสดีชาวด้อมเข้มมุกทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่มารับชมในเช้าวันนี้นะครับ และก็ทุกๆเวลานะครับ วันนี้นะครับจะพาชาวเราทุกท่านนะครับ ไปรับชม #วิ่งกับตะมุกนะครับ กับงาน 7HD Charity Virtual Run 2020 นะครับ ที่ทางช่อง 7HD จัดขึ้นนะครับ เมื่อวันที่ผ่านมานะครับ จะมีอะไรน่าสนใจในกิจกรรมงานวันนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งช่อง TIME กระแสนะครับ จะพาคุณผู้ชมไปส่อง Twitter กันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง TIME กระแสกันด้วยนะครับ มาดูกับทวิตแรกนะครับเริ่มต้นด้วยวิดีโอของทวิตของ Panda is KM Official นะครับแม่ๆยังไหวกันอยู่ใช่ไหม ไปต่อจ้า วิ่งท่ามกลางสายแดด มีลมโชยมาอ่อนๆมันช่างดีอะไรขนาดนี้ #วิ่งกับตะมุก #7HD Charity Virtual Run 2020 นะครับ #มุกดานรินทร์รักษ์นะครับ เครดิตพี่ปูจ้า
เบาๆเก็บแรงไว้ ระวังเวทีค่ะ สัมผัสยุบลงมา เดี๋ยว นี่ค่ะอันนี้เราวิ่งไม่ใช่เหรอคะ อันนี้เหมือนจะไปต่อยกัน เบาๆเก็บแรงไว้ ระวังเวทีค่ะ สัมผัสยุบลงมา
เรามาดูทวิตยอดนิยมกันดีกว่านะครับ นะครับ แม่ร่ำเป็นติ่งสายวิ่งและวาร์ปนะครับทวิตว่าสภาพหลังวิ่งของมุกดาววิ่งลงมาจากสวรรค์เหรอลูก สวยทุกมุม สวยทุกแสง สวยทุกสภาพอากาศดังที่ลูกชายแม่ว่าจริงๆ นี่ครับ สวยพริ้มมากเลย นะครับแม่ร่ำเป็นติ่งสายวิ่งและวาร์ปนะครับทวิตอีกนะครับแม่มาแวว หาย ไปถ่ายรูปมาให้ปั่นกันนะครับ โหแม่ร่ำถ่ายเองเหรอครับเนี่ยถ่ายได้แบบสวยมากเลย กดหัวใจให้รัวๆนะครับ RKM Story นะครับ พูดถึงบทสัมภาษณ์ที่ตะมุกนะครับได้ให้สัมภาษณ์สื่อไปวันนี้นะครับ ว่าคนที่ฟังแล้วไม่เก็ตว่าเขาคุยกันอยู่กรุณากลับไปฟังและดูหน้าตะมุกใหม่นะคะ เป็นผู้หญิงอาจจะให้พูดอะไรมากก็ไม่ได้จะน้อยอะไรกันก็ให้เกียรติกรวยดอกไม้คู่และโมเมนต์ดีๆที่เขามีร่วมกันมาด้วยค่ะ ส่วนตัวฉันนั้นแพ็คกระเป๋ารอไปบ้านในหมงอาทิตย์หน้าละ ใครจะน้อยก็ไป <laughs> นะครับก็สามารถไปฟังบทสัมภาษณ์นี้ได้ทาง ช่อง YouTube นะครับช่องติ่งบันเทิงนะครับผมไปรับฟังมาแล้วนะครับ ความคิดเห็นผมนะครับ การตอบคำถามของมุกดาครั้งเนี่ยก็ สร้างความคลางแคลงใจให้กับ เหล่ากองเชียร์นะครับทั้ง พี่เข้มและก็ตะมุกเรานะครับแต่ก็ มีชาวเราอีกบางส่วนนะครับก็ มีความ ยังคงมีความเชื่อมั่นนะครับในตัวของทั้งสองนะครับ แต่สำหรับตัวผมแล้วไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะใดนะครับผมก็ขอยืนยันตามเดิมนะครับผม ติดตามในเรื่องความสุขที่เขา มีให้กันและกันมากกว่าครับ ความสุขที่เขา มีความเป็นมิตรจิตมิตรใจที่ดีต่อกันนะครับซึ่ง การที่เขาได้ร่วมงานกันทั้งคู่นะครับมันส่งผลมาให้แบบ ทั้งตัวผมและก็ชาวเราชาวแพนด้าหลายๆคนน่ะมีความสุข เท่านี้ผมก็ว่า คงจะเพียงพอที่สุดแล้วนะครับ ส่วนในเรื่องความสัมพันธ์ที่ มากกว่านั้นนะครับก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่านะครับแต่ก็ยังไง ชาวเราก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของเขาทั้งคู่นะครับว่าจะดำเนินไปในทิศทางใดนะครับก็เอาใจช่วยนะครับกับทุกๆฝ่ายนะครับทั้งเข้มมุกและก็ชาวเรานะครับ ลูกชายอีแม่นะครับบอก พอมีคนส่งกำลังใจปุ๊บก็ลงรูปรายงานตัวเลยนะ ครับ มุกดาลงรูปนี้นะครับ บิ๊กเข้มเราก็ ส่งภาพนี้มานะครับ คุณจิ๊บจิ๊บวารุณีนะครับบอกระยะทางจากบึงกาฬไประนองเท่าไหร่คะแม่จะซ้อมวิ่งแห่ขบวนขันหมากอะค่ะ <laughs> คุณเอมี่บอกประกาศหัสวีอยู่ไหนเชือกผูกรองเท้ามุกหลุดอ่ะไม่มีคนดูแลผูกให้เลยมาผูกให้ด่วน นี่ครับ มีความช่างสังเกตมาก <laughs> นะครับแม่รำเป็นติ่งสายวิ่งและวาร์ปนะครับยืนยิ้มสวยๆสักเล็กน้อยก่อนไปวิ่ง นะครับ ซูมครับซูมซูมโซ่เวรีนะครับอย่าลืม ซื้อบัตรกันนะครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับในเรื่อง ของบัตรซูมนะครับขายของกันไปเลย <laughs> แม่ร่ำเป็นติ่งสายวิ่งและวาร์ปนะครับแม่ช่วยปั่นงานตะมุกแป๊บหนึ่งนะลูกหัดนั่งรอไปก่อนเด้อ วันนี้ให้เป็นวันของตามุกบ้างนะครับพี่เข้ม เพราะว่าช่อง TIME กระแสนะครับ จะกลายเป็นช่องพี่เข้ม หัสวีไปซะแล้ววันนี้ขอให้ คุณตามุกได้ออกโรงออกช่อง TIME กระแสบ้างนะครับคุณชินกูนะครับ ตอนนี้เทรนเริ่มพุ่งแล้วขอปรบมือให้กับแพนด้าทุกคนนะครับทุกคนเคียงข้างอยู่คู่กันมาทุกสถานการณ์จริงๆขอบคุณทีมแก้ปัญหาผู้อยู่เบื้องหลังของบ้านแพนด้า KM Official นะครับทุกท่านทุกฝ่ายดีราคาที่ฉันจะสละมงให้นางเป็นผู้ประกาศแทนฉันทีมงานสุดยอดจริงๆนะครับ เครดิตวิ่งกับตามุกนะครับคุณเอมมี่นะครับ ถึงไม่ได้ไปวิ่งด้วยแต่ก็ส่งใจไปช่วยนะครับ ดูสายตา นะครับเครดิต IG ต้าแฮร์สไตลิสต์นะครับ คนดีของอีแม่ KM นะครับไม่มีที่ไว้ มือเนาะลูก คนดูแลบอไปหรือไปอีแม่บ้าบอ นะครับ สังเกตความโอบนะครับ <laughs> คุณเอมมี่นะครับ แม่รำเป็นติ่งสายวิ่งและวาร์ปนะครับในสายตาของแม่นะชอบถ่ายหัสวีหันหน้าฝั่งซ้ายมุกดาหันฝั่งขวาคือดีงามมาก พอยืนหันหากันก็คือ perfect วิ่งกับตามุกนะครับ นะครับ ภาพสวยมากเลยครับ แม่รำเป็นผู้ถ่ายใช่ไหมครับ <laughs> สุดยอดเลย เข้มมุกนะคะลัทธิหัสรินนะครับขออนุญาตแม่แม่ปาอีกรอบตามนี้นะคะทวิตสุดท้ายที่จะปาเรื่องนอยถ้าทำตามเนี่ยชีวิตติ่งจะสุขมากแม่ขอบอกเอ้าวิ่งต่อสิคะรออะไรเส้นชัยคือบึงการทะลุบ้านในหมง นะครับ กฎของ shipper บ้านคู่นะครับ 1. โฟกัส moment เฉพาะคู่ ship ตัวเองนะครับ 2. ไม่คิด แทนเมนไปเอง ถ้าเมนยังไม่ได้พูดได้บอก 3. ไม่รบกวนหรือทำตัวไม่น่ารักในพื้นที่ส่วนตัวเมน ครอบครัวของเมน 4. ความในไม่เอาออก ความนอกไม่เอาเข้าบ้าน 5. ถ้าเจอแอคผีสัมภเวสี ตัวป่วนให้ข้ามผ่านค่ะ มองเป็นอากาศธาตุเลื่อนผ่านไป 6. ถ้าเจอคลื่นลมถาโถม รู้สึกนอยหรือดาวลง ให้ออกจากด้อมไปพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อน โฟกัสสิ่งที่ชอบอย่างอื่นไป หรือไปดูแล ลูกผัว <laughs> เมียก่อนก็ได้ เมื่อความรู้สึกโอเคก็ค่อยกลับมานะครับ เมื่อความรู้สึกโอเคพร้อมชิปแล้วค่อยกลับมาดมกาวต่อในด้อมเข้มมุกนะครับ อันนี้ก็เป็นกฎนะครับที่ พวกเราชาวด้อมนะครับที่ต้องโฟกัสเพียงแค่เข้มและมุกนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือเรา เป็นติ่งของทั้งคู่เราก็ต้องเชียร์กับทั้งคู่ใช่ไหมไม่ว่า จะมีบุคคลนั้นคนนี้เข้ามา แต่ก็เรามาโฟกัสแค่2คนนี้ดีกว่านะครับ ส่วนในเรื่องส่วนตัวนะครับ ก็ปล่อยให้เป็น เรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องหัวใจที่เขาจะต้อง คิดเองแล้วก็ดำเนินชีวิตไปใน ทิศทางของตัวเองนะครับ ก็เรื่องหัวใจมันเป็นเรื่องของ คนสองคนนะครับ ก็ยังไงเราก็ เสพสื่อแล้วก็เชียร์ ด้วยอย่างมีสติแล้วก็ ยังไงก็โฟกัสในเรื่องความสุขดีกว่าครับ มาคุณ KM ลี่ยุนจินะครับ เล่นเกมทายคำอยู่ค่ะ แม่เป่าแกงหนุนนะ ได้แบบนี้ <laughs> รัน แม่ตั้มเป็นติ่งสายวิ่งและวาร์ปนะครับ พี่รักกับมัสยาอย่าเพิ่งตีกันโลกนะครับ ทั้งคู่นะครับเคยเล่น ละครด้วยกันในเรื่องมัสยานะครับ แอบติ่งเป็นช่วงง่วงก็นอนนะครับ โอ้ยลูกสาวแม่หนู cover เป็นใครเหรอลูก ท่าเนี่ยมันคุ้นๆเนาะ <laughs> อ๋อ เป็นใครหลายๆคนน่าจะรู้นะครับคุณจิ๊บจิ๊บวารุณีนะครับ ช่วงเนี้ยโดนนก ฟ้าแกงบ่อยไปนะ วิ่งยังไงให้โลกสวยวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ นี่ครับคุณเอมมี่นะครับท่าถีบมอเตอร์ไซค์ของมุกประทับใจแม่มาก ลูกสาวคึกมากดิดมาก เอ็นดู <laughs>
ไม่ซ้อนมอไซค์ไม่ซ้อนอะไรมีอะไรอีก อะไรนะ แว้นไฟแว้นมอไซค์ถูกต้องถูกต้องแว้นมอไซค์ถูกต้อง
มีความดีดมาก ครูเบบี้จ๋านะครับมุกลูกหนูใบเก่งมากสุดยอดเก่งจริงๆนี่ครับเต้นวอร์มก่อนวิ่งอ่ะแม่แก่แล้วเส้นยึด ซูมไม่เห็นความน่ารักนะครับ ไม่ขอให้เขาได้เราขอให้เขาได้กันนะครับวันนี้มีเพลงมานำเสนออีกแล้วนะครับ อะไรใจสู้หรือเปล่า ปั่นไว้ ไหมบอกมา โอกาสของแพนด้า ขึ้นเทรนไม่มีท้อ <laughs> มาพี่โป่งมาชวนร้องศรัทธา แฮชแท็กวิ่งกับตะมุกนะครับ เสียงผมได้แค่นี้นะครับขออภัย มาดูอีกผลงานเพลงนะครับของคุณไม่ขอให้เขาได้เราขอให้เขาได้กันนะครับ แท็กเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้มุกนั้นวิ่งมุกนั้นวิ่งมุกนั้นวิ่งให้มือแม่ปั้นมือแม่ปั้นมือแม่ปั้นให้นิ้วแม่เปียกนิ้วแม่เปียกนิ้วแม่เปียก มาขยับตัวฝนเทลงมา คุณฝอยทองนะครับขอขอบคุณบทเพลงของไม่ขอให้เขาได้เราขอให้เขาได้กันมาด้วยนะครับคุณฝอยทองนะครับทุกคนมาวิ่งเล่นเสียสติกับอีฉันที่นี่ค่ะมา เรือพายนะครับบอกแม่คงทำให้ใครเชื่อแม่ไม่ได้หรอก แต่อยากจะบอกว่าก่อนที่จะตัดสินใจอะไรไปคุณลืมสิ่งที่คุณลงเรือลำนี้หรือยังคุณลงมาเพราะอะไร พิมพ์อะไรไปนึกถึงคำพูดที่เคยพูดว่ารักและ support ด้วยนะคะใครจะพร้อมจะสละเรือก็ลงค่ะใครพร้อมจะไปต่อก็ไปตามที่ใจต้องการนะครับ สำหรับ ส่วนตัวผมนะครับไม่ว่าจะยังไง ผมก็พายไปต่อนะครับ คุณบีเบลนะครับไม่วิ่งจ่าเขาอ้วนเขาเหนื่อยแต่เดี๋ยวจะคอยเสิร์ฟน้ำเช็ดเหงื่อให้ตามมุกนะ <laughs> ชินกูบอกเมื่อวานรับบทไฮโซวันนี้รับบทนักวิ่งแพนด้าพร้อมเสมอ คุณฝอยทองบอกคุณคะถ้าเทรนเริ่มมาใครจะมาคอมเมนต์เสียสติกับอีฉานาติดแท็กด้วยนะคะอีฉานะกำลังช่วยลูกสะใภ้ทำมาหากิน รักเข้มรักมุกดานะครับน้องมุกนับวันหนูยิ่ง สวยมากลูกน่ารักอ่อนหวานคนมีความรักมักจะสดใสแจ่มใสมองมุมไหนก็สวยสวยทุกมุกสวยทุกแสงสวยแบบละมุนสวยหวานแบบผู้หญิงไทย เห็นผมยาวนี้แบบ อยากให้เล่นละครพีเรียดอะละครที่แบบแต่งชุดไทยอะสักเรื่องหนึ่งก็จะดีมากเลยครับ ว่าที่ลูกสะใภ้แม่สวยอีกละคุณจิ๊บจิ๊บนะครับ เข้มมุกนะครับรัตธิหัสลินนะครับ บอกว่า เคยเห็นลูกสะใภ้อีสานนะมองใครด้วยสายตาแบบนี้ไหมคะตอบ นี่งานวิ่งนะคะอีสานจะต้องมาตอบมาปารูปที่ไม่เกี่ยวกับแท็ก <laughs> กราบขออภัยนะครับ คุณฝอยทองนะครับทุกคนถ้าจะโพสให้ติดแท็กคุณนะคะตอนนี้แท็กวิ่งกับตะมุกมีปัญหาเนื่องจากแท็กใกล้เคียงกับ แท็กการเมืองนะครับเทรนไม่ขึ้นค่ะแต่เราจะปั่นดันอีกแท็กขึ้นเทรนก่อนนะคะถ้าคอมเมนต์กันใช้แท็ก 7HD Charity Virtual Run 2020 ด้วยเราจะได้ขึ้นเทรนไวค่ะถ้ายอด negative ลดลงแท็กตะมุกน่าจะขึ้นตามค่ะ แต่เห็นล่าสุดนะครับแท็ก วิ่งกับตะมุกนะครับ ปาไปเกือบ 6-7 หมื่นทวิตกันเลย นี่ก็ว่าจะไม่มโนแล้วนะเขาอะมีมุมน่ารักมีจังหวะของเขาอะแม่เห็นแล้วลูกอะท่าสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์กับท่าไว้คำอะสุดทุกท่าลูกM2JS นะครับบอกว่ารับของจากใครก็ไม่ดีใจที่ได้รับจากเมน
ติดแล้ว
นะครับ แม่ร่ำนะครับเป็นติ่งสายวิ่งระวาบนะครับเอาภาพสดใสมาให้อีกแล้วนะครับ เวลาที่เธอยิ้มมันช่างสดใส นะครับ ขอนำภาพไปแชร์ลงให้ชาว TIME กระแส ดูด้วยนะครับเพราะว่า ชาว TIME กระแสบางท่านนะครับไม่ได้เข้ามาเล่น Twitter อย่าง พวกเราชาวด้อมนะครับก็ เป็นการแชร์แบ่งปันกันนะครับ ไม่ขอให้เขาได้เราอีกสักเพลงนะครับ อย่าแพ้เขานะเขานะเขานะพ่อแม่เชียร์อยู่เชียร์อยู่อยู่ขึ้นเทรนก็ลองดูลองดูลองดู ถ้าอยากขึ้นเทรนทำไงทำไงต้องปั่นให้ไวทำไงทำไง ฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่า <laughs> บาซูชวนมาเต้นพร้อมวิ่ง <laughs> สุดยอดครับ ไม่ขอให้เขาได้เรานะครับ วิ่งกับตะมุกนะแม่นะแม่วิ่งกับตะมุกไม่เอาเด้อไม่ต้องเก็บไว้หัสวีทำคนเดียวพอ นี่ครับ ใครไม่ได้ลงวิ่งวันนี้เอากำลังใจไป เห็นไหมครับ นี่ครับ ทุกคนเก่งมากค่ะ มาวิ่งกันต่อนะครับ เห็นป่ะครับ วิ่งกับตะมุกนะครับ ขึ้นไปซะ 45,000 ทวิตกันเลยทีเดียว นี่ครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอเมื่อต้นคลิปนะครับMKLUV นะครับ ตะมุกสนให้เทรนเนอร์ส่วนตัวไหมที่ชื่อหัสเวีย ตอนนี้เงียบหายไปไหนไม่รู้ นี่ครับ ตะมุกนะครับ ขึ้นเทรนอันดับ 28 นะครับ ของไทยนะครับ นี่ครับ ลูกชายแม่นะครับ กำลังใจของแม่พอลงสตอรี่มือกลับหัวให้กำลังใจสาวแล้วก็โผล่หน้าหล่อๆมาสักทีนะลูก เหนื่อยละสิ มาวิ่งในใจแน่อยู่อะ ลูกชายแม่บอกคุณปุ๋มพูดถูกใจมากเลยค่ะ ใครๆก็เชียร์ แต่ใดๆก็คือแม่ตากดถูกใจคลิปนี้ด้วย ทริปนี้ต้องจัดแล้วล่ะ ต่อจากทริปในหมงอะ เลยลูกแม่ไม่ติดนะ แม่วิ่งรอ
ดูยิ่งน่ารักแล้วแบบดูแบบสองคนนี้เนี่ยนะพอดูหน้าแล้วแบบ
ดูไปนาน
คือเขาใช้คำว่าหล่อและสวย แต่ยิ่งดูยิ่งน่ารักแล้วแบบดูแบบมีเสน่ห์อะ
ดูไปนานๆเมื่อกี้ ใช่แล้วจังหวะ
เนาะ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ที่ตอนที่เขาชวนกันไปเที่ยวถ้ำนาคาน้องมุกดาไม่ได้เขินธรรมดานะเขินมากนะ
นี่แนะนำให้ไปนะคะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าทางมันลำบาก แล้วหนูก็ต้องมีการช่วยกันดึงกันดึงขึ้นผลักกันขึ้น มันด้วยช่วยดูแลกันละกันพิสูจน์ใจกันไปเลย
แม่บุ๋มพูดถูกใจสุดๆ <laughs> ชมภาพนะครับ สดใสสุดๆพี่น้องคู่นี้คนมีความรักทั้งคู่นะ ไปวิ่งกันนะทุกคน ได้บุญได้สุขภาพและอาจได้แฟนงานดีก็เป็นได้นะครับ คุณมิกทองระยะนะครับ เป็นแฟนของคุณโบเมลดานะครับ และคนนี้ครับ คุณตะมุกนะครับ เป็นแฟนของใครวะ นะครับ ตะมุก
30 วิสุดท้าย
<laughs> ตะมุก
เฮ้ย ไข่แดงเหรออะไร
Panda KM Official นะครับ ใครที่ผ่านเข้ามาวิ่งกับตะมุกก็เป็นการโปรโมทงานวิ่งการกุศลทางช่อง 7HD นะครับ โครงการ 7HD Charity Virtual Run 2020 นะครับ โดยมีน้องมุกดานรินทร์รักษ์และมิกทองระยะเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ คลิปจากภูมิก
มุกว่าไงจ๊ะ พร้อมไหมคะ ไม่ตอบ ไม่ตอบ พร้อมไหม มุกว่าไงจ๊ะ ไม่ตอบ
<laughs> เห็นไหมครับ 50,000 ทวิตกันเลยนะครับ นะครับคลิปนี้ครับ ไปจ้าไปวิ่งกันจ้านะครับ นี่พี่เข้มเรา <laughs> นี่ครับ 70,000 ทวีตนะครับ เห็นรถ Honda สีดำแล้วตกใจนึกว่าหัสวีมารับมุก เดี๋ยวก่อนพักก่อนคันเนี่ยไม่ใช่ CRV นะจ๊ะอยู่มโนก่อนดิฉันบอกตัวเอง นี่ครับแม่ของหมาน้อยนะครับ วิ่งไปร้านมาชิมข้าวแกงกันเถอะนะครับ มาชิมข้าวแกงไทยนะครับ เมนูพิเศษวันนี้ข่าไก่ทอดซอสมะนาวนะครับ นี่ครับ คุณ MPE แกนะครับบอก ตะมุกวิ่งไปถึงไหนแล้วครับ ผมจะวิ่งทันเปล่า ไปไปวิ่งเร็วๆลูก ชาวเราเชียร์ลูกคนเดียวงานขิงลูกก็มา ลูกชายเราหล่อสุดๆ น่ารักสุดๆ เขาเป็นคนสนุกทำการบ้านเสมอ และรักครอบครัวด้วยตะมุกกล่าวเองด้วยนะ <laughs> นี่ครับ กำลังใจนะครับ คุณกุ๊บกิ๊บบอกมาแล้วจ้าคุณเข้มเขามาพร้อมกับชู2นิ้วนะครับ คงไม่ได้ให้กำลังใจตัวเองกับการถ่ายละครหรอกถูกไหม <laughs> ก็รู้กันอยู่ว่าวันเนี้ยมุกดาแฟน คุณเข้มเขามีวิ่งอ่ะเขามาส่งกำลังใจให้กันแน่ๆ น่ารักจังเลยเต้าเข้มของมุก <laughs> ถ่ายขนาดถ่ายละครก็ยังส่งกำลังใจให้กัน นะครับ ทับแพนด้าทับหลังหลายคนนะครับที่ร่วมโปรโมทงานวิ่งของช่อง 7 HD นะครับมีสิทธิ์ลุ้นบัตรมีตติ้งผ่านซูมกันนะ มาช่วยลูกสาวคนสวยโปรโมทกันเยอะๆเลยจ้านะครับ พร้อมใส่รูปแล้วก็ #Panda KM Official นะครับ ประกาศผลกิจกรรมพรุ่งนี้จ้า ก็ขอให้ หลายๆคนโชคดีนะครับ กับการทำกิจกรรมเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวขอไปชม รูปภาพนะครับ อันนี้ผมจะ รันรูปภาพรัวๆเลยนะครับ อาจจะไม่ได้มีการพูดนะครับ จริงๆอยากพูดให้เยอะกว่านี้นะครับ แต่แบบเนื่องด้วยเวลาจำกัด ของตัวผมด้วยนะครับ ให้ดูภาพรัวๆนะครับ นี่ครับ ดูวิดีโอนะครับ
อุ้ยขอบคุณมากเลยครับ ก็ไม่เท่าไหร่
ให้ผมให้ผมให้
เอาไปถึงมุกดา
อันนี้คืออะไรอ่ะ พี่ปอแมคคาเดเมียหรือว่าเอาอันนี้
สวยมาก
มาวิ่งกัน 4 คน
แล้วมาวิ่งมาไม่เสียเที่ยวไปด้วยกันนะคะ
รู้กันหรือยังครับว่าทุกคนต้องวิ่ง 25 กิโลวันนี้ รู้กันหรือยังครับว่าทุกคนต้อง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ค่ะคุณค่ะได้กินว่ะ
แล้วก็มีนี่ น้ำแร่ผสมวิตามินบีรวมนะฮะ
วิตามินได้ด้วยนะคะคุณค่ะได้กินว่ะ
แล้วก็มีนี่ น้ำแร่ผสมวิตามินบีรวมนะฮะ
วิตามินได้ด้วยนะคะ
นี่ครับท่านี้ <laughs> cover ใครหรือเปล่า <laughs> วิ่งอย่างไรให้สวย
เย็บ
ไม่ขี่ไม่ขี่ ไม่ซ้อนมอไซค์ไม่ซ้อนอะไรมีอะไรอีก อะไรนะ แว้นอะไรแว้นมอเตอร์ไซค์ถูกต้องถูก
นะครับส่งกำลังใจให้กัน
อยากวิ่งเลย เรียบร้อยอ่ะเสร็จแล้วไงเดี๋ยวกลับเข้าไปข้างในนะขอบคุณนะคะ
ถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้ชาวเราได้ฟินกันด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง TIME กระแสนะครับก็สามารถกดติดตามพร้อมกดปุ่มกระดิ่งได้ที่ด้านล่างนะครับเพราะว่า มีคลิปให้ชมนะครับ ในทุกๆเช้าเลยนะครับดูครับ <laughs> ดูพี่เข้มเรา สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับ ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันทุกคนด้วยนะครับ ชาวเรานะครับ วันนี้กับผมไทเมอร์แห่งช่อง TIME กระแส ต้องขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคงมีความสุขกับ การวิ่งกับตะมุกในวันนี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ